นิทานหิ่งห้อย โลกของเรามีแมลงมากมายนับล้านชนิด เราสามารถพบเห็นแมลงได้ทั่วไป ทั้งกลางวันและกลางคืน หิ่งห้อยเป็นแมลงปีกแข็งในตระกูลเดียวกับด้วงและเต่าทอง แต่หิ่งห้อยเป็นแมลงกลางคืนมีหลายพันธุ์มากกว่า2ชนิด บางชนิดมีปีก บางชนิดไม่มีปีก หิ่งห้อยชอบอากาศบริสุทธิ์และอาศัยใกล้แหล่งน้ำที่สะอาด ตามต้นไม้ริมน้ำ เช่นต้นกกและต้นลำพู ในเวลากลางวัน เราอาจพบหิ่งห้อยบางชนิด เกาะอยู่ตามต้นไม้ หรือแอบอยู่ใต้ใบไม้ มองดูคล้ายแมลงปีกแข็งทั่วไป หิ่งห้อยกระพริบแสงเพื่อหาคู่ เมื่อพบหิ่งห้อยสาวที่มันหมายปอง หิ่งห้อยหนุ่มกระพริบแสงให้เป็นจังหวะเฉพาะตัว หากหิ่งห้อยสาวรู้สึกพอใจมันจะตอบรับรักหิ่งห้อยหนุ่มตัวนั้น ด้วยการกระพริบแสงตอบในจังหวะเดียวกัน แล้วหิ่งห้อยทั้งสองก็ผสมพันธุ์กัน เพียง2วันหลังจากการผสมพันธุ์ หิ่งห้อยสาวตั้งท้องและวางไข่ ในที่สงบและปลอดภัย แล้วมันก็ตายจากไป ไข่ใบน้อยถูกปกคลุมด้วยเมือกใสของแม่หิ่งห้อย เพื่อให้เกาะติดแน่นอยู่บนใบไม้ได้นาน แต่ไข่หิ่งห้อยบางส่วนอาจถูกสัตว์อื่นกินเป็นอาหาร ไข่หิ่งห้อยที่เหลือรอดมาได้นั้นใช้เวลาไม่เกิน1เดือน จึงจะฟักเป็นตัวอ่อน ลูกหิ่งห้อยมีลักษณะคล้ายหนอนทั่วไป อาศัยอยู่ตามพื้นดินที่ชื้นและแฉะริมน้ำ และกินสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร หนอนหิ่งห้อยลอกคราบหลายครั้ง ในช่วงเวลา3เดือนถึง1ปี ก่อนที่จะกลายเป็นดักแด้ หากหนอนหิ่งห้อยอาศัยอยู่ในที่ที่มีความชุ่มชื้น และมีอากาศอุดมสมบูรณ์ พวกมันจะโตไว และกลายเป็นดักแด้เร็วขึ้น จากนั้นประมาณ1สัปดาห์ ดักแด้ก็จะกลายเป็นหิ่งห้อยเต็มตัว ตัวเต็มวัย กินน้ำหรือน้ำค้าง บนใบไม้เป็นอาหาร และเปล่งแสงคล้ายกระพริบ เป็นดาวกระพริบอยู่ริมน้ำ แสงหิ่งห้อยเป็นแสงเย็น ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสายตาและสิ่งรอบข้าง แสงนี้เกิดจากสารเรืองแสงในตัวของมัน ซึ่งเปล่งออกมาบริเวณปลายปล้องท้อง หิ่งห้อยเป็นแมลงตัวน้อยนิดสร้างความงามอย่างมีชีวิตชีวา แก่โลกในยามค่ำคืนมานานแสนนาน เป็นแสงนำทางของคนสมัยโบราณ ทั้งยังมีคุณประโยชน์ต่อคนและสิ่งแวดล้อมในทุกวันนี้อีกด้วย ที่ใดที่มีหิ่งห้อยตัวเต็มวัยอาศัยอยู่ ที่นั่นย่อมมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดและสมบูรณ์ เราจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาให้คงสภาพไว้ เพื่อให้แมลงแสนดีอย่างหิ่งห้อย อยู่คู่โลกของเราตลอดไป